ตอนพลายประกายมาศนะคะเนื่องจากว่าในเรื่องราชาธิราชนี้ ตัวละครมีเยอะนะคะในแต่ละตอน และในแต่ละตอนนั้นก็ยังมีตัวละครในแต่ละช่วง ตัวละครในแต่ละช่วงในแต่ละตอนนั้นก็ค่อนข้างหลากหลายนะคะโดยเฉพาะ ตัวละครในฝ่ายของมอญนะคะ ชื่อก็ยาวนะแล้วก็ยังมีตัวละครที่ชื่อคล้ายๆกัน ขึ้นต้นคำว่าสมิงเนี่ยนะสมิงเนี่ยเป็น นามที่ได้รับพระราชทานเมื่อ มีความดีความชอบในการทำศึกสงครามนะคะ วิเคราะห์ตัวละครเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศนะคะมาดูตัวละครที่สำคัญของ ฝ่ายมอญนะคะก็คือพระเจ้าราชาธิราชนะคะ เป็นกษัตริย์ของฝ่ายมอญนะ มีพระอุปนิสัยดังนี้นะคะเฉลียวฉลาดนะรักและไว้ใจทหารแล้วก็รอบคอบในการทำศึกสงครามในครั้งนี้ถึงแม้ว่าฝ่ายมอญจะมีพลเมืองน้อยกว่านะคะมีทหารน้อยกว่า แต่ด้วยจอมทัพมี ความสามารถมีสติปัญญานะเฉลียวฉลาดรักแล้วก็ไว้ใจทหาร แล้วก็มีความรอบคอบในการทำศึกสงคราม ถ้าโหรทำนายไว้อย่างไรรักษา ตามที่โหรได้ทำนายเนี่ยก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะผิดกับมังรายกยอชวา ยอมปฏิบัติตามได้ไหมคะโหรทำนายว่าในช่วง7วันนี้ไม่ควรออก ทำศึกสงครามนะอาจจะเพลียงพล้ำได้นะมังรายกยอชวาก็ไม่เชื่อฟังนะ เพราะฉะนั้น แสดงว่าขาดความรอบคอบนะคะ เหตุผลที่มาประกอบ ลักษณะนิสัยของตัวละครนี้ก็คือนะ รู้สถานการณ์ในการรบเป็นอย่างดีนะคะเฉลียวฉลาดนะภูมิประเทศเป็นอย่างไรนะการเดินทางในการทำศึกสงครามเนี่ยก็จะมีการเดินทางสองทางทางบกทางน้ำนะคะ ฝ่ายมอญจะออกจากเมืองเนี่ยพระเจ้าราชาธิราชจะเสด็จไปประทับที่เมืองมอตมะเนี่ยนะคะก็จะต้อง มีกลอุบายจึงจะออกจากเมืองได้เพราะว่ากองทัพพม่านั้นมาล้อมเมืองไว้นะคะ จะต้อง วิเคราะห์สถานการณ์นะ เชื่อในความคิดของทหารนะคะ แล้วก็ใครทำดีก็ให้บำเหน็จรางวัลนะคะ นักเรียนสังเกตดูถ้าเรียนตั้งใจเรียนนะคะ นักเรียนก็จะได้บำเหน็จความดีเป็นความรู้ของนักเรียนเอง แต่ถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะ นักเรียนก็จะ ไม่มีความรู้นะ ถ้าไม่มีความรู้จะเป็นคนไม่มีความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะคิดได้เนี่ยนะ เพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยเขาก็สอบเข้าเรียนต่อได้แล้วได้ทำงานดีๆเงินเดือนดีๆความที่ว่าเราไม่มีความรู้เราก็จะคิด เฉพาะคิดตื้นๆของเราเราไม่ทันเขา นะเดี๋ยวจะเกิดความแตกต่างเธอคอยดูไว้เลยนะใครที่ตั้งใจเรียนเนี่ยอนาคตเขาก็จะดีกว่าคนที่ ขี้เกียจเรียนนะ นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าตัวละครที่ปรากฏในเรื่องนั้นมีอุปนิสัยอย่างไรลักษณะนิสัยอย่างไรนักเรียนต้องสังเกต จากบทพูดนะคะแล้วก็บริบทแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะเป็นความรู้สึกนึกคิดของตัวละครอื่นๆที่มีต่อตัวละครนี้ก็สามารถที่จะ คาดหมายได้ว่าหรือว่าบ่งบอกลักษณะนิสัยได้ว่าตัวละครนี้เป็นอย่างไรนะเหมือนกับ ในตอนนี้เนี่ยนักเรียนทราบได้อย่างไรว่า ช้างพลายประกายมาศเนี่ยสามารถที่จะฟังคำสั่งมนุษย์ได้ก็คือสามารถที่จะ ทำตามคำสั่งของควานช้างได้นะคะก็แสดงว่าช้างนั้นฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องแล้วก็ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปมาดูฝ่าย พม่านะคะ ฝ่ายพม่ามีพระเจ้าแผ่นดินชื่อพระเจ้าฝรั่งมังค้องนะคะ มีพระอุปนิสัยอย่างไรนะคะ ก็มีความรอบคอบชื่นชมคนมีฝีมือแล้วก็รักษาวาจาสัตย์นะคะ โดยมากแล้วครูก็จะดูเฉพาะตอนนะคะเฉพาะตอนนี้นะ ชื่นชมคนมีฝีมือนะคะเมื่อทราบว่าฝ่ายมอญมีทหารที่สง่างามแล้วก็มีฝีมือนะคะ ก็อยากที่จะชื่นชมสักครั้งหนึ่งนะคะ ชื่นชมคนมีฝีมือแล้วก็รอบคอบนะคะในการทำศึกสงครามเนี่ย ได้เตือนราชโอรสอยู่เสมอนะคะว่าอย่าประมาทแต่พระโอรสเชื่อฟังไหมคะ ไม่เชื่อฟังนะด้วยวัยหนุ่มแล้วก็ด้วยขณะที่ กำลังเมาก็จึงขาดสตินะคะจึงทำให้ฝ่ายพม่าเพลียงพล้ำแก่กองทัพมอญในครั้งนี้นะคะ เหตุผลนะคะเหตุผลที่จะมาประกอบ อุปนิสัยของตัวละครนะคะก็คือพระเจ้าฝรั่งมังค้องก็คือนะ มีความรอบคอบอย่างไรนะคะ พระเจ้าฝรั่งมังค้องเนี่ย ทรงทราบพระอุปนิสัยของราชโอรสเป็นอย่างดีว่า เป็นคนเจ้าโทสะนะแล้วก็ทะนงตนถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการรบ แต่ก็อาจจะเพลียงพล้ำได้นะคะถ้าไม่รอบคอบนะการทำศึกสงครามนั้นจะต้อง รอบคอบ นะคะจึงมีพระราชสาสน์ตักเตือนมังรายกยอชวาให้รอบคอบนะคะ ชื่นชมคนมีฝีมือก็คือในขณะที่ขอดูตัวสมิงพระราม ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะ แต่ถ้ามีฝีมือเนี่ยก็อยากที่จะชื่นชมนะ ชื่นชมคนมีฝีมือ มาดูเหตุผลประกอบ พระอุปนิสัยของพระเจ้าฝรั่งมังค้องว่ารักษาวาจาสัตย์อย่างไรนะคะก็คือไม่ทำร้ายสมิงพระรามทั้งที่มีโอกาสนะคะในขณะที่สมิงพระรามเข้าเฝ้าพระเจ้าฝรั่งมังค้องกษัตริย์ของพม่า ก็ไม่ได้นำอาวุธติดตัวไปนะคะ มีโอกาสที่จะทำร้ายแต่ก็ไม่ทำนะคะก็ถือว่า พระเจ้าฝรั่งมังค้องนั้นรักษาวาจาสัตย์นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูลักษณะนิสัยของตัวละครนะคะมังรายกยอชวานะคะมีอุปนิสัยอย่างไร มังรายกยอชวามีพระอุปนิสัยดังนี้คือเป็นคนเจ้าโทสะนะคะ เมื่อทหารของฝ่ายมอญมาท้าร้องท้าที่หน้าค่ายนะคะ ในขณะที่ ยังพักผ่อนนะคะดื่มกินเมาสุราอยู่เนี่ย โหรก็ทำนายว่าต้องรออีก7 วันนะ ออกไปรบจึงจะชนะนะคะเพราะว่าช่วงนี้นั้นมีพระเคราะห์นะคะแต่ฟังไหมคะ ไม่ฟังนะเป็นคนเจ้าโทสะนะ แล้วก็ทะนงตัวนะ เพราะว่ามีความสามารถในการรบนะคะ แล้วก็มีความกล้าหาญนะคะ แต่ในการทำศึกสงครามในครั้งนี้นะคะในเรื่องนี้นะคะ เก่งอย่างเดียวไม่ได้นะคะจะต้องรอบคอบจะต้องมีทหารที่มีฝีมือ นะคะ และก็จะต้องปฏิบัติตาม ที่โหรทำนายอย่างเคร่งครัดนักเรียนสังเกตนะ โหราศาสตร์นั้นมีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญนะ ในสมัยก่อนในสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะอย่างน้อยเนี่ย ก็เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ว่าไปดูดวงแล้วว่าช่วงนี้ดวงไม่ดีนะนักเรียนก็ไม่ออกไปไหนเลยขาดเรียนสัก10 วันหนึ่ง แต่ในขณะที่เรียนรู้ว่าดวงไม่ดีนักเรียนก็ควรที่จะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะอาจจะทำอะไรที่ระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นไม่ประมาทนะคะมาดูเหตุผลนะคะ โกรธง่ายนะคะไม่คิดหน้าคิดหลังซะก่อนนะประกอบกับเมาสุราก็เลยไม่มีสติยั้งคิดนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมั่นใจในฝีมือของตนเองแล้วก็กองทัพพม่าเพราะอะไรคะ เพราะ กองทัพพม่าที่ยกมาล้อมเมืองหงสาวดีของมอญไว้ในครั้งนี้นั้น มีทหารเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็มั่นใจในฝีมือของตนเอง นะคะ ว่าจะสามารถเอาชนะมอญได้ง่ายๆนะคะ แต่จริงๆแล้วการรบระหว่างมอญกับพม่าในครั้งนี้ใครเป็นฝ่ายชนะคะ ฝ่ายมอญเป็นฝ่ายชนะนะคะ ฝ่ายพม่านั้นถึงแม้ว่าจะมีกำลังมากกว่าแต่ก็เพลียงพล้ำเพราะอะไรคะเพราะความประมาทนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดู ตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะสมิงพระรามเป็นทหารเอกของฝ่าย มอญนะคะ มีอุปนิสัยอย่างไรนะเฉลียวฉลาดนะรูปงามไหม เป็นนายทหารที่มีรูปร่างสง่างามนะคะ เฉลียวฉลาดกล้าหาญ มีเมตตา นักเรียนลองดูตัวเองสินะ เฉลียวฉลาดไหมในขณะที่เรียนนั้นก็คุยนะ คนที่คุยกันในเวลาเรียนไม่ฉลาดนะคะ ถ้าบอกว่าไม่เฉลียวฉลาดตรงข้ามกับฉลาดนั่นคืออะไรคะ พึงจำไว้นะ สมิงพระรามนะ รู้ตัวเหรอคะว่าตัวเองโง่ แล้วทำไมไม่เรียนล่ะคะ ครูไม่ภูมิใจที่มีลูกศิษย์โง่พ่อแม่ก็คงไม่ดีใจไม่ภูมิใจที่มีลูกโง่ๆนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะรักษาความโง่ของนักเรียนนั่นก็คือการตั้งใจเรียนนะคะมีความรู้และฉลาดนะ สมิงพระรามนะคะ มีอุปนิสัยเฉลียวฉลาดกล้าหาญมีเมตตา จะต้องมีเหตุผลมาประกอบนะคะว่าทำไม ถึงบอกว่าสมิงพระรามนั้นเฉลียวฉลาดทำไมถึงบอกว่ากล้าหาญทำไมถึงบอกว่ามีเมตตานะคะ ต้องมีเหตุผลมาประกอบนะ เหตุผลก็คือคิดการรอบคอบแล้วก็รู้จักเอาตัวรอดนะคะ แม้ว่า จะเดินทางไปที่ ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ก็ไม่ได้นำอาวุธติดตัวไปเลยนะคะคิดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เข้าที่คับขันก็จะใช้สติปัญญานั้นเอาตัวรอดได้นะคะ ที่บอกว่ามีความกล้าหาญนั้นก็คือกล้าที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าฝรั่งมังค้องที่ขอดูตัวในทัพพม่าในครั้งนั้นนะคะ ถ้าโดยปกติในคนทั่วๆไปก็จะไม่มีความกล้าหาญอย่างนี้นะคะ มาดูเหตุผลข้อสุดท้ายนะคะลักษณะอุปนิสัยของสมิงพระรามนะคะ ว่ามีความเมตตาอย่างไรนะคะช่วยเหลือช้างพลายประกายมาศตอนตกหล่มนะคะ ในขณะที่ฝ่ายมอญนั้นนะ พระเจ้าราชาธิราชนะคะโหรทำนายว่ามีพระเคราะห์ก็จะต้องเสด็จออกนอกเมืองนะคะ ก็ได้ทำกลอุบายออกนอกเมืองในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ ฝ่ายพม่าเนี่ยจับช้างพลายประกายมาศแล้วก็ สมิงพระรามได้นะคะถ้าสมิงพระรามจะหนีไปโดยทิ้งช้างพลายประกายมาศไว้เนี่ยก็ย่อมได้แต่ไม่ทำนะคะ ได้ช่วยเหลือช้างพลายประกายมาศตอนตกหล่มนะคะ ต่อไปมาดูตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะคะ สมิงอุบากองนะคะ สมิงอุบากองเป็นใครนักเรียนไปศึกษาใน ใบความรู้ที่8นะคะ มีอุปนิสัยอย่างไรนะคะ สมิงอุบากองนั้นเป็นนายทหารที่ เป็นฝ่ายมอญนะคะเป็นนายทหารที่มีฝีมือ แล้วก็ได้ออกอุบายหลายครั้งจนประสบความสำเร็จในการรบในตอนนี้นะใน เรื่องราชาธิราชในตอนพลายประกายมาศนี้นะคะ มีลักษณะนิสัยเฉลียวฉลาดแล้วก็มีความรอบคอบนะคะ ออกอุบายอย่างไรให้นักเรียนไปอ่านรายละเอียดเองนะคะ ครูมีออกข้อสอบด้วยนะคะ ต่อไปมาดูเหตุผลนะคะ เหตุผลประกอบก็คือออกอุบายให้พระเจ้าราชาธิราชลวงมังรายกยอชวา บอกว่าจะเสด็จไปทางบกแต่จริงๆแล้วก็เสด็จโดยทางน้ำนะคะ แล้วก็การออกอุบายในครั้งนี้ก็สำเร็จลงด้วยดีนะคะ นักเรียนไปดูเนื้อหารายละเอียดในใบความรู้ที่8เพิ่มเติมนะคะ มาดูในรายละเอียดสุดท้ายนะคะ สมิงอุบากอง มีความรอบคอบก็คือคาดการล่วงหน้านะ เรื่องพม่าลงรอขวางลำน้ำไว้และให้ทหารทำลายรอได้สำเร็จ ในการรบครั้งนั้นนะคะพม่า นำทัพมาล้อมกรุงหงสาวดีของเมืองมอญไว้นะคะแล้วก็ได้ตั้งทัพอยู่ใกล้แม่น้ำอลอยนะ คำว่ารอในที่นี้ก็คือ นำ ไม้นะคะท่อนไม้เนี่ยนะคะมาปักขวางลำน้ำไว้นะเพื่อชะลอการไหลของน้ำนะคะนี่คือคำว่ารอนะคะ รอเรือออ่างนะคะ สำหรับเนื้อหารายละเอียดในชั่วโมงนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการสรุปเนื้อหารายละเอียดค่อนข้างมากนะคะแต่รายละเอียดยังไม่เพียงพอต้องเรียนไปศึกษาในใบความรู้ที่8เพิ่มเติมนะคะสำหรับในชั่วโมงหน้าเราก็จะเรียนในเรื่องนี้ต่อสำหรับในวันนี้นะคะครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู